คิงอู้หามาได้ยัง
ครับ
คิงเอาตังค์ตี้ไหนมาซื้อกุ้งซื้อมาม่าเนี่ย
ก็ไก่ลุงชัย แต่เจ๊าลุงชัยซื้อมากี่ร้อย 200 ไอ้ฟุกป้ามา ใค่อยากกิ๋นไก่ มันจะซื้อไปแก๋งคั่ว ผมขายหื้อมัน 250 แฮะ สุดยอดก่อ ผมได้กำไร 50 บาท ได้กำไร 50 บาท ผมก็มาซื้อผัก ซื้อกุ้ง ซื้อมาม่านะกะ แต่ยังแปะมันอยู่นะ แปะกับกุ้งมันอยู่หน่อย
แฮ่คิงหยัง ก็หาซื้อไก่ปูสักมา 2,000 แต่คิงเอาไก่หาไปขาย 250
โอ้ วันนี้จะกิ๋นจน เอาจนสะใจ๋นะ
โอ้ย เสม หาไปเก็บไข่กำเดียวบ่ได้
ได้ใหญ่
แล้วคิงไปเอามาม่าตี้ไหนมา
โอ้ นี่ส่วนมากนี่มันจะเป๋นไข่ไก่ปูหมดเนาะ
ไก่ปูแฮ่มันยังมาไข่ ไก่แม่กะบ่า
โอ้ ไก่แม่กะ เนี่ย จัดหื้อเนี่ย อันนี้นะ เสมจัดหื้อเลย จัดหื้อลุงชัยเลย
แล้วมันหยังมานักไปนักเหง้า
โอ้ มันนักได้ก็ดีอะ ดูตั้งกิ๋นนะ เข้าใจ๋ก่อ บ่ดีเตื้อกะ
ดี
จัดหื้ออย่างนี้บ่ดีเตื้อกะป้อ ป้อ นี่ ป้อนะ ขนาดนักอะ กิ๋นเต็มตี้เนอะ เอาครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะนำมาม่าลงไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะครับ อันนี้เราจะบ่ได้ใจ๊น้ำฮ้อนลวกนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำธรรมดานะครับ น้ำเย็นธรรมดา 10 นาทีปอครับ ครับผม สำหรับสปอนเซอร์เข้าได้เลยนะครับ มาม่า วันนี้ผมใจ๊ของยำยำฮะ รสชาติหรือว่าเส้นจะเหนียวหนึบเลยนะครับ ผมจะใจ๊ละลายในน้ำเลยนะครับ สำหรับเครื่องปรุงนะครับ เพื่อมันจะเข้าถึงเส้นได้ง่ายกว่าเอาเทลงไปนะครับ อันนี้ผมจะใจ๊สูตรเอาผสมน้ำ เดี๋ยวเราเอาลงไปผัดแหมกำครับผม โอ้ ไข่งามแต๊ๆ เอ้ย สดๆ ใหม่ๆ อี สุดยอดเลยลุงชัย เดี๋ยวผมจะเยียะหื้อลุงชัยแบบลำๆ อร่อยอร่อย ขอลุงชัยกำ ขอไปดังไฟหื้อกำเนาะ
ได้
อ่ะ ไป
คิงผัดได้แต๊นะ
เออ ลุงชัยถามใผมาเดี๋ยวเนี่ย ของผมได้แชมป์ผัดมาม่าพัทยา 4-5 ปีซ้อนนะ
โอเค
นี่อู้เรื่องจริงเหรอ ผ่อถ้วยบ่ ผ่อถ้วยบ่ เนี่ย ถ้วยผัดมาม่าเนี่ย ผมได้แชมป์ ได้ถ้วย โอ้ ถ้วยก็อยู่ในห้อง
นี่สุดยอด
เฮ้ย ของ
อันนี้ไปดังไฟเนาะ
ไปกระจายไปไกลๆ ลุงชัย ไปมาเล่นหน้าเล่นต๋านี่เนอะ เอายัง พร้อมหรือยัง
ก็คิงก็เทแหละ
เหนียวนุ่ม โอ้โห เหนียวนุ่มเลย ครับ พอ อ่ะ กำนี้ นี่ดูฮะ ดูเส้นฮะ แช่น้ำเย็นนะครับ ดู โอ้โห เหนียวนุ่มขนาดเลย มา ลงมือทำกันเลยครับ บันเทิงกันเลยครับ สำหรับเมนูผัดมาม่า ตั้งกระทะ เหยาะน้ำมันลงไป โอเค ต่อด้วยกระเทียมสับ มาเพ่ มาใกล้ๆ เพ่ มาใกล้ๆ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมสับนะครับ เดี๋ยวรอมันฮ้อนเนี่ยครับ เนาะ
แม่น มันฮ้อนเดียว
แล้วพอ เอาลองพิสูจน์ เอามือจุ่มพอ เอามือยุบพอ ฮ้อนหรือยัง
เนี่ย
ฮ้อนเหรอ
ฮ้อนเดียว
ฮ้อนก็ว่าบ่ฮ้อน เอาไม้จุ่มแหมกำ
บ่พอละ
อ่ะ ก็มาผ่อแหละ มันบ่ฮ้อนเตื้อก็มาเลย มันฮ้อนก็ว่าบ่ฮ้อนก็ได้บอกผมจุ่มผ่อ
ฮ้อนละ
เออ ลองเอามือจุ่ม
ฮ้อนละ
ลองเอามือจุ่ม
คิงก็นั่งมาลองจุ่มม่วง ฮ้อนละ
ฮ้อนละ โอเค มา เอาลงไปผัด เอาคน กระเทียมซอยนะครับ มา เอาต่อด้วยกุ้ง เอาเตรียมตัวเอากุ้งมาเลย นี่เตรียมนะครับ นี่ดูฮะ ดูกุ้งนะครับ ผ่าหลังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับกุ้งนะครับ โอ้ย วันนี้จัดหื้อลูกพี่ชัยเหียกำครับ เพราะว่าลูกพี่ชัยบอกว่าอยากจะกินผัดมาม่า
ก็คิงจะโก้กับป้ออย่างมาล้ำเหลือ
อ๋อ กระเทียมมันติด มันติดเอาพี่เอ้ย ใจเย็นๆ ลูกพี่ อย่าใจร้อน โอ้ รอกระเทียมหื้อมีความเหลืองเหียหน้อยก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็จะผัดไปเรื่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวหาว่ากระทะเป๋นบัว โก้กับป้ออย่างล้ำเหลือ
ผัดไปเรื่อยๆ นะครับ เอาไปไว้ก่อนกุ้ง เดี๋ยวรอผัด เอามาเลยก็ได้ มา มา ลุงชัยมา
เฮ้ย หาขว้างเลย ได้บ้างเหลือ
ก็ผมโกนไว้กำไว้นี่ก่อนได้ก่อนนะฮะ ว่าอย่ามันแปงนะลุงชัย ลุงชัยอยากจะกินผมก็จัดหื้อเนี่ย ลุงชัยก็ต้องใจเย็นๆ หน่อย รอหื้อมันเหลืองให้กำ ใจเย็นๆ ผมอิดเหลือลุงชัยก่อน บอกหื้อเหีย เอา โอเค หลังจากกระเทียมหอมได้ตี้ ตอนนี้เฮาก็จะเอากุ้งไปไว้ก่อน เอาไปไว้ก่อนบ่
อันก็บ่ต้องผัดแล้วไอ้เสม
อย่าผัดเลย
เอาไว้โป้อย่าง
โอเค โอเคนะครับ กระเทียมเหลืองได้ตี้ ตอนนี้เฮาลง เอากุ้งลงไปผัดเลย โอ้โห ดูกุ้งครับ ดูกุ้ง ดูครับ ดูหน้าตาเป็นอย่างไรพ่องครับ หน้าตาเป็นอย่างไรพ่องครับ คอมเมนต์มา ดูครับ โอ้โห เดี๋ยวรอกุ้งสุกสักกำนะครับ เอาไข่มาเลยบ่ ลุงชัยเอาไข่มาเลยบ่
แล้วคิงเอาตังค์ตี้ไหนมาซื้อกุ้งกับมาม่าเนี่ยเสม คิงนี่มันสุดยอด
โอ้ <laughs> เพื่อลุงชัยอะ
เออ
นั่นเหรอ เซอร์ไพรส์ลุงชัย
เอาอย่าง
เซอร์ไพรส์ลุงชัย เข้าใจเหรอ กุ้งลุงชัยว่าเต้าใดเนี่ย กุ้งลุงชัยว่าเต้าใดเนี่ย กิโลป๋ายก่อนเนอะ บอกเถอะ แต่จ่ายเปิ้นบ่ครบเลยนะ ต้องจ่ายไปก๋านลุงชัยเอาไปหื้อไปกำ ติดเปิ้นไว้หั้น 200 เข้าใจเหรอ ติดไว้เปิ้น 200 บ่มีปัญหา
แล้วเปิ้นยังคิงติดได้บ่
โอ้ ผมบอกว่าของลุงชัยอะ อ่ะ ตอนนี้ก็ผัด สุกเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ ตักใส่เลย ตักใส่บนมาม่าไว้ก่อนนะครับ นี่ลุงชัยเอาไข่มาเลยลูก เอามาให้ป้อเลย ไปเอาไข่มาให้ป้อเลยลูก ไป ตอนนี้ก็เป๋นหน้าตี้ของไข่นะครับ เดี๋ยวเราจะคั่ว คั่วไข่เลยนะครับ นี่ 10 แก่นเนอะ สำหรับไข่ไก่นะครับ 10 แก่น มาม่าตี้ผมนำมาผัดก็คือ 10 ซองนะครับ อภินันทนาการจากลุงชัยลาวา ใช้เวลาคั่วก็ประมาณ 2 วันนะครับ ในการคั่วไข่นะครับ
2 วันเนี่ย ป้อเหีย
ไข่ ตอนนี้ก็คั่ว โอ้โห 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 เราก็จะคั่วหรือว่าจะผัดไปเรื่อยๆ นะครับ
ปอบ่ะ บ่ได้หักเลียดละ เต๋าโลอีโก้ละ โห น่ะป้อยังล้ำเหลือ โอ้ย
เอาผักมา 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 ลุงชัยไปอู้นัก ผักมาเลย ผักคะน้ามา เตรียมตั๋ว เตรียมตั๋ว เอาผักลง มา เอาผักลงไปผัดกับไข่เลยนะครับ ตอนนี้ครับ เอาแล้ว เป๋นอย่างใดกั๋นพ่องครับ มาครับ FC มากิ๋นตวยกั๋นเน่อ แลงนี้นะ ครับผม เส้นและกุ้งนะครับ เอาลงไปผัดครับ ปรุงรสนะครับ ชูรส ซอสหอย ใส่ลงไปทั่วนะครับ มา ซอสปลาเขียว ใส่นิดหน่อยนะครับ โอเค ซีอิ๊วขาวพอแล้วฮะ โอเคครับ มาคนแล้ว ต่อไปคนแล้ว อุ้ย เส้นเหนียวขนาดเลย ใส่เครื่องปรุงตี้ผมใจ๊ละลายกับน้ำนะครับ เพื่อมันจะเข้าเส้นนะครับ ได้ง่ายครับ มันจะคลุกเข้าเส้นได้ง่ายนะครับ นี่ ใช้สูตรนี้นะฮะ โอ้ย เป๋นอย่างใดกั๋นพ่องครับ หอมขนาด เนี่ย ลุงชัยหันหรือยัง ผมเกยบอกลุงชัยไว้แล้วว่าผมเกยได้แชมป์อะ ผัดมาม่าเนี่ย ผ่ออะ กิ๋นเลย กิ๋นเลย แล้วบอกรสชาติหื้อ FC ตวย เดี๋ยวเปิ้นจะว่าผมจุขี้จุขี้โม้ขี้โว
ลำอะ สุดยอด
ลำแต๊ก่อ Nice เอาแต๊ๆ จากใจ๋เลย อู้จากใจ๋
กิ๋นลองจิ้มแหละ ลำอะ ลำบ่
ลำ ผมต้องบอกว่าผมได้แชมป์ ได้ถ้วยพัทยา ผมไปแข่งได้ผัด ได้ที่ 1 ก๋านผัดมาม่าตี้พัทยาเหรอ ลุงชัยเจื้อผมเหรอ
คิงอู้หามาได้ยัง
ครับ
คิงเอาตังค์ตี้ไหนมาซื้อกุ้งซื้อมาม่า
เยียะหื้อกิ๋นน่ะ แล้วก็บ่ต้องมาถามถี่ถามย่อย
คิงอู้มาแหละ
ถือว่าเป๋นบุญปากลุงชัยละ
อู้มา
แม่นก่อ
อ้ายอยากฟังเนี่ย
ก็ไก่ลุงชัย แต่เจ๊าลุงชัยซื้อมากี่ร้อย 200 ไอ้ผู้คว้ามา ใค่อยากกิ๋นไก่ มันจะซื้อไปแก๋งคั่ว ผมขายหื้อมัน 250 แหะ สุดยอดว่ะ ผมได้กำไร 50 บาท ได้กำไร 50 บาท ผมก็มาซื้อผัก ซื้อกุ้ง ซื้อมาม่านะกะ แต่ยังแปะเปิ้นอยู่นะ แปะกับกุ้งเปิ้นอยู่หน่อย
แฮ่กิ๋นหยัง ก็หาซื้อไก่ปู่ศักดิ์มา 2,000 แต่คิงเอาไก่หาไปขาย 250
2,500 หยัง ก็ลุงชัยบอกหาแต่เจ๊าเนี่ยว่าซื้อ 200
มันจ่ายได้ไหน
ก็ลุงชัยบอกหาเจ๊า
อย่างมันเง่า ไอ้หน้าเซอะ
ลุงชัยบอกผม 200
หาซื้อมา 2,000 ตี้ปู่ศักดิ์เนี่ย ไป คิงหยังมาเง่า คิงหยังมาเซอะ ไอ้เสม
โอ้
ไป ไป
จืบ
โอ้ยเสม แล้วก็กิ๋นยาต๋าย
เอาเขี้ยวเข้ากั๋นหั้นเลย
คิงยังมาเนี่ย
อ้าว